ธุรกิจใดก็ตามอุตสาหกรรมใดก็ตามที่มีกฎหมายเฉพาะอย่างพลังงานโทรคมนาคมกฎหมายเดิมเปิดช่องให้ ไม่ต้องเข้าไปดูแลเช่นค่ายมือถือควบรวมกัน ไม่เกี่ยวกสทช.บอกเขาไม่มีอำนาจห้ามเป็นอำนาจกขคกขคอีกแล้วครับบอกว่า กูก็ไม่มีอำนาจเหมือนกัน และตกสุดท้ายประโยชน์ของประชาชนอยู่ที่ตรงไหนต่อไปจะมีการควบรวมระหว่างบริษัทพลังงานพลังงานจะมีการควบรวมระหว่างระหว่างบริษัทพลังงานกับมือถือไม่มีใครเข้าไปดูแลอันนี้คือปัญหาของกฎหมายฉบับเดิมแต่วันนี้ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นกำลังจะเปลี่ยนไปนะครับพรรคประชาชนเสนอกฎหมายเข้าสู่สภานะครับผมในฐานะได้รับมอบหมายให้เป็นประธานกรรมาธิการชุดนี้นะครับทำงานร่วมกับเพื่อนกรรมาธิการจากทุกพรรคจากต่างพรรคช่วยกันแก้ไขวันนี้เสร็จสิ้นในชั้นกรรมาธิการแล้วเราเชื่อว่าเปิดสภามาเดือนหน้า น่าจะได้พิจารณาในวาระสองวาระสามแก้ไขความคลุมเครือต่อไปทุกธุรกิจต้องอยู่ใต้กฎหมายฉบับนี้การควบรวมต้องขออนุญาตต้องผ่านการรับฟังความคิดเห็น กรรมการคัดสรรกขคต้องมีที่มาที่ยึดโยงกับประชาชนอย่างน้อยล็อกไว้หนึ่งตำแหน่งคือผู้แทนจากสภาองค์กรของผู้บริโภคนอกจากนี้การวินิจฉัยคดีต้องไม่ล่าช้าต้องมีการอัปเดตทุกเดือนต้องเปิดเผยที่สำคัญกขคเมื่อก่อนไม่ต้องมีคำวินิจฉัยส่วนบุคคลไม่เคยรู้เลยใครคิดอะไรบอกเหตุผลยังไงวันนี้กขคต้องมีคำวินิจฉัยส่วนบุคคล